JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเฟื่องเหมือนเดิมนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูเฟื่องจะพาเด็กๆมาฝึกอ่านออกเสียงค่ะ ค่ะการอ่านออกเสียงของครูเฟื่องวันนี้ก็คือจะพาเด็กๆมาฝึกอ่านสะกดคำสระอึนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มอ่านสะกดคำสระอึกันเลยค่ะ เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะ หนังสือเล่มแบบหัดอ่านภาษาไทย เจอหรือยังคะ ถ้าเจอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มอ่านสะกดคำสระอึได้เลยค่ะ
ต่อมานะคะเด็กๆเปิดมาหน้านี้เลยค่ะ หน้าที่ 22 นะคะ หน้าที่ 22 นะคะ จะมี2นำ2ค่ะ หน้านี้นะคะเป็นสระอึนะคะ ทีนี้หน้านี้เดี๋ยวครูเฟื่องจะพาเด็กๆอ่านสะกดคำสระอึนะคะ เจอกันหรือยังคะเด็กๆถ้าเจอแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มอ่านนี่เลยนะคะ เด็กๆอย่าลืมชูนิ้วขึ้นมาด้วยนะคะ ใช้นิ้วชี้ไปตรงที่ตัวพยัญชนะที่เรากำลังจะอ่านนะคะ เด็กๆสังเกตดูสิคะว่าบรรทัดที่1ตัวที่ครูเฟื่องกำลังชี้อยู่ คือพยัญชนะตัวอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ คือพยัญชนะตัวกอไก่นะคะ แล้วกอไก่ออกเสียงยังไงคะเด็กๆถูกต้องแล้วค่ะกอไก่ออกเสียงกอนะคะ กับสระอะไรคะข้างบนค่ะ สระอึนะคะ ทีนี้เด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ อย่าลืมใช้นิ้วชี้ตามคุณครูด้วยนะคะ กออึกึ ต่อมาค่ะ กออึกึ กออึ กึ กออึกึ กออึ กึ ทีนี้ต่อมานะคะ บรรทัดต่อมาค่ะ บรรทัดต่อมานะคะ เป็นพยัญชนะตัวอะไรคะเด็กๆถูกต้องแล้วค่ะ เป็นพยัญชนะตัวจอจานนะคะ แล้วจอจานออกเสียงยังไงคะ จอจานนะคะ ออกเสียงจอค่ะ จอจานกับสระอึนะคะ อ่านตามครูเฟื่องนะคะ จออึ จือ จออึ จึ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  เสร็จแล้วทีนี้มาดูบรรทัดต่อมาค่ะ บรรทัดนี้เลยนะคะ เด็กๆเจอหรือยังคะ เด็กๆคิดว่าตัวพยัญชนะตัวนี้คือตัวอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ตัวดอเด็กนะคะ ดอเด็กกับสระอือนะคะ ดอเด็กออกเสียงยังไงคะเด็กๆดอเด็กออกเสียงดอนะคะ ดออึ ดึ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  ต่อมาค่ะ บรรทัดต่อมานะคะ พยัญชนะตัวอะไรคะเด็กๆตัวตอเต่านะคะ เด็กๆสังเกตดูดีๆนะคะว่าดอเด็กกับตอเต่าเขาไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าอะไรคะ ไม่เหมือนกันตรงไหนคะ ไม่เหมือนกันตรงที่ตัวตอเต่าเขาจะหัวเป็นยังไงคะ หัวแตกค่ะ ส่วนดอเด็กหัวไม่ได้แตกนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องสังเกตดูดีๆนะคะ ตอเต่าออกเสียงยังไงคะเด็กๆถูกต้องแล้วค่ะ ตอเต่านะคะ ออกเสียงตอค่ะ กับสระอึนะคะ อ่านตามครูเฟื่องนะคะ เด็กๆอย่าลืมใช้นิ้วชี้ตามคุณครูด้วยนะคะ ตออึ ตึ ตอ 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 อึ ตึ บรรทัดต่อมาค่ะ บรรทัดต่อมาเป็นพยัญชนะตัวอะไรคะเด็กๆถูกต้องแล้วค่ะ เป็นพยัญชนะตัวบอใบไม้นะคะ กับสระอึนะคะ บอใบไม้ออกเสียงยังไงคะเด็กๆบอใบไม้ออกเสียงบอนะคะอ่านตามครูเฟื่องนะคะ บอ อึ บึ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  บออึ บึ ทีนี้มาบรรทัดต่อมาค่ะ บรรทัดต่อมาเป็นพยัญชนะตัวอะไรคะ เป็นพยัญชนะตัวปอปานะคะ เด็กๆสังเกตดูดีๆนะคะว่าบอใบไม้กับปอปาเขาไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกันตรงไหนคะ ไม่เหมือนกันตรงที่ปอปานะคะ หางจะยาว ส่วนบอใบไม้หางเขาจะสั้นนะคะ ทีนี้พยัญชนะตัวปอปาออกเสียงยังไงคะเด็กๆถูกต้องแล้วค่ะ พยัญชนะตัวปอปานะคะ จะออกเสียงปอค่ะ กับสระอึนะคะ อ่านตามครูเฟื่องนะคะ ปออึ ปึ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  บรรทัดต่อมาค่ะ บรรทัดนี้เลยนะคะ บรรทัดต่อมานะคะ เด็กๆคิดว่าพยัญชนะตัวนี้คือพยัญชนะตัวอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือพยัญชนะตัวออ่างค่ะออ่างกับสระอึนะคะออ่างออกเสียงยังไงคะเด็กๆใช่แล้วค่ะออ่างนะคะ ออกเสียงอค่ะทีนี้เด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ ออึ อึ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  ทีนี้เสร็จแล้วนะคะ มาบรรทัดสุดท้ายเลยค่ะ ในกรอบนะคะ กรอบสีอะไรคะเด็กๆใช่แล้วค่ะ กรอบด้านล่างนะคะ กรอบสีฟ้านะคะ เจอไหมคะ ถ้าเจอแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูตัวที่1กันก่อนนะคะเด็กๆคิดว่าพยัญชนะตัวข้างหน้าตัวนี้เลย ตัวที่1ตัวนี้คือตัวอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ตัวนี้ก็คือตัวกอไก่นะคะ แล้วกอไก่ออกเสียงยังไงนะคะ กอไก่ออกเสียงกอค่ะ ทีนี้เดี๋ยวอ่านตามครูเฟื่องนะคะ กออึกึ ต่อมาค่ะ พยัญชนะตัวอะไรคะ พยัญชนะตัวจอจาน จอจานออกเสียงยังไงคะเด็กๆจอจานออกเสียงจอนะคะ จอ อึ จึ ต่อมาค่ะ พยัญชนะตัวอะไรคะ พยัญชนะตัวดอเด็กนะคะ แล้วดอเด็กออกเสียงยังไงคะเด็กๆดอเด็กออกเสียงดอนะคะ เด็กๆออกเสียงตามครูเฟื่องนะคะ ดอ อึ ดึ ต่อมาค่ะ พยัญชนะตัวอะไรคะ พยัญชนะตัวตอเต่านะคะ ตอเต่ากับดอเด็กอย่าลืมสังเกตดูดีๆนะคะตอเต่าหัวเขาจะแตกนะคะ ส่วนดอเด็กหัวไม่แตกนะคะ ตอเต่าออกเสียงยังไงคะ ตอเต่าออกเสียงตอค่ะเด็กๆออกเสียงตามครูเฟื่องนะคะ ตอ อึ ตึ ต่อมาค่ะ เป็นพยัญชนะตัวอะไรคะเด็กๆพยัญชนะตัวบอใบไม้นะคะ บอใบไม้ออกเสียงยังไงคะ บอใบไม้ออกเสียงบอนะคะ เด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ บอ อึ บึ ทีนี้ตัวต่อมาค่ะ เป็นพยัญชนะตัวอะไรคะ เป็นพยัญชนะตัวปอปาค่ะ ปอปากับบอใบไม้เด็กๆก็อย่าลืมสังเกตดูดีๆนะคะว่าปอปานะคะเขาจะหางยาว ส่วนบอใบไม้เขาจะหางสั้นนะคะ เด็กๆอย่าสับสนนะคะ สังเกตดูให้ดีนะคะ แล้วปอปาออกเสียงยังไงคะเด็กๆใช่แล้วค่ะ ปอปานะคะ ออกเสียงปอค่ะเด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ ปอ อึ ปึ ตัวสุดท้ายเลยค่ะ ตัวสุดท้ายเป็นพยัญชนะตัวอะไรคะเด็กๆถูกต้องแล้วค่ะ เป็นพยัญชนะตัวออ่างนะคะ แล้วออ่างออกเสียงยังไงคะออ่างออกเสียงอค่ะเด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ อ อึ อึ ทีนี้ครูเฟื่องก็ได้พาเด็กๆอ่านสะกดคำพยัญชนะกับสระอึกันจบไปแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมกลับไปอ่านทบทวนด้วยนะคะ
ค่ะก่อนที่เราจะจากกันวันนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วเวลาที่เด็กๆออกไปข้างนอก ก็อย่าลืมสวมแมสตลอดเวลาด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ อย่าลืมเว้นระยะห่างกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ